ตัวอย่างจาก courseonline นะครับ เนื้อหาวันนี้จะเกี่ยวกับการ Import ข้อมูลนะครับจาก Excel ไปสู่ SPSS นะครับสำหรับใครที่ถนัดคีย์ข้อมูลจาก Excel นะครับ หรือว่าไปเก็บข้อมูลจาก Survey ที่เป็นออนไลน์ Survey ต่างๆ แล้ว สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel หรือไฟล์ CSV มาได้นะครับ จะมาสอนวิธีการที่จะ Import จากตัว Excel ตัวนั้นเนี่ยมาสู่ SPSS ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะไปที่ตัว SPSS นะครับ แล้วเราก็ Open นะครับ เปิด ในโฟลเดอร์นั่นแหละที่เก็บไฟล์นั้นไว้ แล้วก็เลือกไฟล์ type เป็น Excel จากนั้นก็กด Open มาเลย เรียบร้อยแล้วก็จะมีไฟล์ SPSS ที่เรียบร้อยพร้อมวิเคราะห์ต่อไปนะครับ สำหรับใครที่สนใจเรียนตัวคอร์สเต็มนะครับ ที่สามารถตามได้ที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็คือในเว็บ smartresearchthai.com/course นะครับโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ